หลายๆ คนนะคะที่เริ่มใช้ Odoo เนี่ยก็อาจจะรู้สึกประทับใจกับฟีเจอร์ที่มีให้เลือกมากมายนะคะ เพราะว่า Odoo เนี่ยเขาออกแบบมาให้ครอบคลุมทุกส่วนของธุรกิจอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงอะค่ะทุกองค์กรเนี่ยก็มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกัน ก็จะไม่มีระบบไหนที่อาจจะตรงกับความต้องการทั้งหมดได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งตรงนี้แหละบริการ Odoo Customization ค่ะ เขาก็จะเข้ามาช่วย เพราะว่า Odoo Customization นะคะ คือบริการที่ให้การปรับแต่งระบบ Odoo ERP เพื่อให้เข้ากับลักษณะการทำงานของแต่ละองค์กรอย่างเฉพาะค่ะ เนื่องจาก Odoo เนี่ยเป็นระบบ อี อาร์ พี ที่ฟีเจอร์เนี่ยมีให้เลือกใช้งานเยอะมาก ครอบคลุมทั้งการขาย จัดซื้อสินค้าบัญชีนะคะ ซึ่งโครงสร้างการทำงานของแต่ละธุรกิจเนี่ยก็ไม่เหมือนกันทั้งหมด ดังนั้นบริการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อให้ Odoo เนี่ยไม่ใช่แค่ระบบสำเร็จรูปที่เราต้องฝืนใช้ แต่เป็นระบบที่ออกแบบมาให้เหมาะกับองค์กรเราจริงๆค่ะ พูดง่ายๆก็คือแทนที่องค์กรเนี่ยจะต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบ แต่ระบบเนี่ยจะถูกปรับให้เข้ากับองค์กรแทนค่ะ แล้วทำไมต้องปรับแต่ง Odoo ด้วยล่ะ เราลองมาดูกันว่าบริการ Odoo เนี่ย อันดับแรกเลยคือกระบวนการอนุมัตินะคะ อาจจะไม่ตรงกับขั้นตอนภายในนะคะ และต้องการรายงานที่เฉพาะที่ไม่มีในระบบ หรือว่าระบบเนี่ยอาจจะอยากเชื่อมกับซอฟต์แวร์อื่น เช่น พี โอ เอส นะคะ หรือว่าระบบบัญชีภายนอก หรือว่าเราอาจจะอยากปรับหน้าจอให้ใช้งานง่ายขึ้นนะคะสำหรับพนักงาน ตัว Odoo Customization เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการตัดสูทตามสัดส่วน ทำให้ระบบ อี อาร์ พี เนี่ยพอดีเข้ากับองค์กรของเราจริงๆค่ะ ซึ่งประโยชน์ของ Odoo Customization นะคะ ก็จะเป็นการทำงานที่ทำให้ระบบเนี่ยตรงกับกระบวนการทำงานจริงนะคะ แบบไม่ต้องฝืนใช้ฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นเลย แล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยสามารถออกแบบมาให้เหมาะกับทีมได้ แล้วก็ยังลดความซับซ้อนในการทำงานนะคะ เชื่อมต่อกับระบบอื่นได้อย่างราบรื่น แล้วก็รองรับการเติบโตในระยะยาว เมื่อมีการปรับขยายหรือเพิ่มฟังก์ชันใหม่ในอนาคตได้ค่ะ เป็นไปอย่างมีความมั่นใจนะคะ และก็สามารถวางแผนการเติบโตระยะยาวของระบบ อี อาร์ พี รองรับการขยายตัวของธุรกิจในอนาคตได้ด้วยค่ะ บริการ Migration นะคะ ก็คือบริการที่ช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถอัปเกรดระบบ Odoo จากเวอร์ชันเก่าไปยังเวอร์ชันใหม่ หรือว่าย้ายข้อมูลจากระบบอื่นเข้ามาใน Odoo ได้ค่ะ แล้วก็สามารถทำได้อย่างปลอดภัยและครบถ้วน พูดง่ายๆก็คือเป็นบริการที่ช่วยย้ายระบบโดยไม่สะดุดงาน ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดจาก Odoo สิบสี่ ไป สิบเจ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ อี อาร์ พี ตัวอื่นมาใช้ Odoo ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะคอยดูแลทั้งเรื่องข้อมูล โมดูล แล้วก็การปรับแต่งระบบ ทำให้การทำงานเนี่ยต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะ เนื่องด้วยตัว Odoo ค่ะ เขาจะมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ทุกๆปีนะคะ ซึ่งในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ที่ใหม่กว่า เร็วกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่า และยังเชื่อมต่อระบบต่างๆได้ดีกว่าด้วย แต่การย้ายระบบทีนึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่า Odoo แต่ละเวอร์ชันเขาก็มีโครงสร้าง แล้วก็ข้อมูลโค้ดที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นการอัปเกรดเองโดยที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะทำให้ข้อมูลหาย หรือฟังก์ชันบางอย่างอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นบริการ Odoo Migration จึงเข้ามาช่วยในการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ เพื่อให้เป็นไปอย่างราบรื่น ปลอดภัย และไม่กระทบการทำงานขององค์กรค่ะ ซึ่งประโยชน์จาก Odoo Migration นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ Odoo ได้อย่างเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Dashboard Automation เอ ไอ ต่างๆ นะคะ แถมยังเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูล ลดปัญหาจากบั๊กเก่าๆ ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของระบบให้เร็วและเสถียรกว่า รักษาข้อมูลสำคัญอย่างครบถ้วน โดยไม่ต้องเริ่มระบบใหม่จากศูนย์ และยังลดความเสี่ยงจากการอัปเกรดเอง เพื่อให้มั่นใจว่าระบบเนี่ยพร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงการ integration นะคะ ทุกวันนี้ในหลายองค์กรเนี่ยก็ใช้ระบบดิจิทัลมากกว่า หนึ่ง ตัวในการทำงานนะคะ ซึ่งระบบขายออนไลน์ก็อาจจะใช้คนละที่ ระบบบัญชีก็ใช้อีกระบบหนึ่ง ระบบคลังก็ยังใช้แยกอีกระบบหนึ่ง ซึ่งพอข้อมูลแยกกันแบบนี้นะคะ เกิดปัญหาตามมาว่าข้อมูลเนี่ยไม่ตรงกัน กรอกข้อมูลซ้ำหลายรอบ หรือว่ารายงานก็ไม่อัปเดตเรียลไทม์นะคะ ตรงนี้เองค่ะที่ Odoo Integration จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ เพราะ Odoo Integration ถูกออกแบบมาเพื่อสามารถให้เชื่อมต่อกับระบบอื่นได้อย่างอิสระทำให้ทุกข้อมูลในองค์กรนะคะไหลเวียนเข้าหากันโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นยอดขาย สต็อกลูกค้า หรือว่าบัญชีนะคะ แต่ถ้าระบบเหล่านั้นเนี่ยไม่เชื่อมต่อกันก็จะเกิดปัญหานะคะ ซึ่งตัว Odoo Integration นะคะเข้ามาช่วยเชื่อมโลกทั้งหมดให้กลายเป็นระบบเดียว ข้อมูลทุกฝ่ายนะคะจะไหลเข้าหากันโดยอัตโนมัติ และประโยชน์ของตัว Odoo Integration นะคะ ข้อมูลทุกส่วนเนี่ยเขาก็จะเชื่อมโยงกันแบบเรียลไทม์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องอัปเดตข้อมูลเอง ลดการทำงานซ้ำซ้อน แล้วก็ความผิดพลาดนะคะทำให้พนักงานเนี่ยไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำหลายที่ และตัดสินใจได้เร็วขึ้นจากข้อมูลที่แม่นยำเรียลไทม์อีกทั้งยังเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานขององค์กรนะคะ ซึ่งทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยเห็นข้อมูลเดียวกันและทำงานได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ อีกทั้งยังรองรับการขยายระบบในอนาคต เมื่อองค์กรเติบโตขึ้นก็สามารถเชื่อมระบบเพิ่มได้เรื่อยๆค่ะ การ implementation นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกวันนี้หลายองค์กรเนี่ยก็เริ่มมองหาระบบ อี อาร์ พี นะคะ ที่ช่วยในการบริหารจัดการงานภายในให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัว Odoo เนี่ยก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมนะคะ ซึ่ง Odoo เนี่ยก็จะมีเครื่องมือนะคะมากมายเลย แต่ว่าแม้ว่าเครื่องมือเนี่ยจะครบขนาดไหน การเริ่มต้นใช้งานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ หลายองค์กรเนี่ยติดตั้งระบบแล้วกลับใช้งานได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าตั้งค่าไม่ถูก หรือวางโครงสร้างไม่ตรงกับกระบวนการทำงานจริงนะคะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่เราต้องมีบริการ Odoo Implementation นะคะ เพื่อให้การนำระบบ Odoo มาใช้งานในองค์กรเนี่ยเริ่มต้นได้ถูกทาง และใช้งานได้จริงตั้งแต่วันแรกค่ะ Odoo Implementation นะคะก็คือกระบวนการการติดตั้งวางระบบและปรับใช้ Odoo ERP ให้เหมาะสมกับธุรกิจของเรานะคะ ตั้งแต่การวิเคราะห์กระบวนการทำงานเดิมไปจนถึงการอบรมทีมงานให้ใช้งานได้จริงนะคะ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือบริการนี้ช่วยให้เราเริ่มต้นใช้ Odoo ได้อย่างถูกต้องแบบครบขั้นตอนเลย แล้วก็ได้ผลลัพธ์จริงด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อใช้บริการ Odoo Implementation นะคะ เราก็มั่นใจได้เลยว่าระบบเนี่ยจะถูกวางได้อย่างถูกต้องตั้งแต่ต้น ลดความเสี่ยงจากการตั้งค่าผิดหรือทำงานไม่สัมพันธ์กัน กระบวนการทำงานเนี่ยก็จะตรงกันกับการทำงานจริงขององค์กร ทำให้พนักงานเนี่ยปรับตัวได้ง่าย แถมยังประหยัดเวลาและงบประมาณในระยะยาว เพราะว่าการวางระบบอย่างมีแบบแผนตั้งแต่แรก ก็จะไม่ต้องแก้ไขซ้ำในภายหลัง อีกทั้งยังมีการได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคและธุรกิจนะคะ ช่วยให้องค์กรเนี่ยใช้ศักยภาพของ Odoo ได้อย่างเต็มที่ และรองรับการขยายระบบในอนาคต เพราะว่าการวางระบบถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้ต่อยอดได้ค่ะ หลังจากที่องค์กรเราเนี่ยติดตั้งระบบ Odoo เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มใช้งานจริงแล้วนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ในความเป็นจริงระบบ อี อาร์ พี เนี่ยไม่ใช่เรื่องแค่การเริ่มต้นใช้งานเท่านั้น แต่ว่ามันคือเรื่องของระบบที่ต้องคอยอัปเดต แก้ไข และมีการปรับปรุงอยู่เสมอนะคะ เพราะเมื่อทำธุรกิจเนี่ยแล้วธุรกิจเราเติบโตขึ้น กระบวนการทำงานก็ย่อมเปลี่ยนตาม บางฟังก์ชันอาจจะต้องปรับเพิ่ม รายงานอาจจะต้องขยาย หรือเกิดปัญหาทางเทคนิคที่ต้องการผู้เชี่ยวชาญดูแล ตัวนี้แหละค่ะก็คือที่มาของบริการ Odoo เอ็ม เอ Support บริการดูแลระบบหลังการติดตั้ง เพื่อให้ Odoo เนี่ยทำงานได้อย่างเสถียรแล้วก็อัปเดตทันสมัย และตอบโจทย์การทำงานได้ทุกช่วงเวลาค่ะ ซึ่งตัว Odoo เอ็ม เอ Support นะคะเขาก็จะเป็นบริการที่ดูแลระบบแบบครบวงจรเลย โดยที่จะเน้นการบำรุงรักษา แล้วก็ให้คำปรึกษาแก้ไขนะคะ เพื่อให้ระบบที่เราใช้อยู่เนี่ยทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่มีสะดุด พูดง่ายๆก็คือเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวของระบบ Odoo ขององค์กรคุณเลยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของบริการ Odoo เอ็ม เอ Support นะคะ ก็มีหลายอย่างเลยค่ะทำให้ระบบเสถียรแล้วก็ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ และยังช่วยลดความเสี่ยงในการผิดพลาดทางเทคนิค ปัญหาข้อมูลสูญหาย และยังได้รับคำแนะนำจากทีมผู้เชี่ยวชาญ Odoo โดยตรงด้วยนะคะ อีกทั้งยังประหยัดเวลาต้นทุนในระยะยาว เพราะว่าไม่ต้องหยุดงานหรือเสียเวลาหาคนแก้ปัญหาเอง ซึ่งก็จะช่วยให้องค์กรเนี่ยพัฒนาระบบต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไปพร้อมๆ กับการเติบโตของธุรกิจได้เลยค่ะ หลายๆ องค์กรนะคะที่เริ่มใช้ Odoo ERP เนี่ยก็มักจะโฟกัสกับขั้นตอนการติดตั้งระบบ หรือการปรับฟังก์ชันให้ตรงกับการทำงานนะคะ แต่สิ่งที่ถูกมองข้ามก็คือที่อยู่ของระบบหรือตัวเซิร์ฟเวอร์ค่ะ เพราะไม่ว่าระบบจะดีแค่ไหน ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไม่เสถียรก็ทำให้อาจเกิดปัญหา เข้าระบบช้า ข้อมูลไม่ครบ หรือแม้แต่ระบบล่มในช่วงเวลาสำคัญได้ค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เกิดบริการ Odoo Server ขึ้นมา เพื่อช่วยให้การใช้งาน Odoo เนี่ยเป็นไปอย่างไหลลื่น ปลอดภัย แล้วก็พร้อมทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเขาก็คือบริการที่ให้บริการเช่าติดตั้งดูแลเซิร์ฟเวอร์นะคะสำหรับรันระบบ Odoo โดยเฉพาะเลย โดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาจะช่วยตั้งค่าระบบให้เหมาะสมกับขนาดของธุรกิจ ปรับสเปคให้รองรับปริมาณข้อมูลได้ แล้วก็ดูแลระบบให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆก็คือบริการนี้นะคะ คือหลังบ้านที่มั่นคง แล้วก็ปลอดภัยสำหรับระบบ อี อาร์ พี ขององค์กรค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยนะคะก็จะสามารถทำให้ระบบเสถียรแล้วก็รวดเร็วขึ้น รองรับผู้ใช้งานพร้อมกันได้มากขึ้น ข้อมูลก็ยังปลอดภัยโดยการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ และยังช่วยลดภาระทีม ไอ ที ภายในองค์กรด้วย ไม่ต้องคอยดูแลเซิร์ฟเวอร์เอง เหมาะสำหรับทุก เหมาะสำหรับทุกขนาดธุรกิจไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี จนไปถึงองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถรองรับการขยายระบบในอนาคตเพื่อธุรกิจที่เติบโตขึ้นได้ด้วยค่ะ การติดตั้ง Odoo ERP นะคะ ลงในองค์กรของเราเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอแล้วก็ยังไม่ครบเครื่องนะคะ เพราะว่าถ้าพนักงานเนี่ยไม่รู้จักวิธีใช้หรือเข้าใจฟังก์ชันแบบไม่ครบเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ เช่นใช้ระบบได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ข้อมูลไม่ถูกต้องหรือว่าไม่สอดคล้องกันระหว่างแผนกนะคะ ซึ่งเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะ ก็ได้เกิดบริการ Odoo Training ขึ้นมา เพื่อช่วยให้ทีมงานเนี่ยเข้าใจแล้วก็ใช้งานระบบได้จริง ครอบคลุมทุกฟังก์ชันที่จำเป็นกับองค์กรค่ะ ซึ่งเขาก็คือบริการอบรมนะคะ สอนการใช้งานระบบให้กับพนักงานแล้วก็ผู้บริหาร โดยเน้นทั้งความเข้าใจภาพรวมของระบบนะคะ แล้วก็การใช้งานจริงในโมดูลต่างๆ เช่น การขาย การบัญชี คลังสินค้า หรือว่าการผลิตนะคะ พูดง่ายๆก็คือบริการเนี้ยช่วยให้พนักงานของเราเนี่ยรู้จักวิธีใช้ Odoo แบบมั่นใจ แล้วก็ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะให้ประโยชน์กับองค์กรตรงที่ว่าพนักงานเนี่ยเมื่อเข้าใจระบบและใช้งานได้เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะลดความผิดพลาดจากการกรอกข้อมูลผิดหรือว่าซ้ำซ้อน และยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของทีมได้ด้วยนะคะ อีกทั้งระบบ Odoo เนี่ยก็ยังถูกใช้ได้จริงตามกระบวนการทำงานขององค์กร รองรับการเติบโตขององค์กร เพราะทีมพร้อมรับมือการใช้งานและฟีเจอร์ใหม่ๆค่ะ หลายองค์กรนะคะที่เริ่มต้นใช้งาน Odoo ERP เนี่ยก็มักจะพบปัญหาว่าระบบทำงานไม่เสถียร ความเร็วเนี่ยค่อนข้างช้า แล้วก็เซิร์ฟเวอร์อาจจะล่มบ่อยนะคะ เนื่องจากติดตั้งไว้เนี่ยในเครื่องที่ไม่มีการดูแลอย่างต่อเนื่อง หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับการรัน Odoo โดยเฉพาะนะคะ นี่แหละค่ะบริการ Odoo Hosting จึงเป็นคำตอบสำหรับธุรกิจที่ต้องการให้ระบบ Odoo พร้อมใช้งานตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องปวดหัวกับงานเทคนิคหลังบ้าน เพราะผู้ให้บริการจะจัดการทุกอย่างให้ครบค่ะ บริการ Odoo Hosting นะคะ เราง่ายๆก็คือบริการที่ให้เช่าพื้นที่ และดูแลระบบสำหรับรันโปรแกรม Odoo ERP บนเซิร์ฟเวอร์ที่พร้อมใช้งานค่ะ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดูแลระบบเอง เพราะผู้ให้บริการจะจัดการทุกอย่างให้ ทั้งการติดตั้งดูแลความปลอดภัย สำรองข้อมูลและปรับแต่งประสิทธิภาพค่ะ เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยสามารถใช้งานระบบ Odoo ได้อย่างเสถียรรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ แล้วบริการ Odoo Hosting เนี่ยเหมาะกับใคร ต้องบอกเลยว่าอันดับแรกเนี่ยเป็นบริษัทหรือองค์กรนะคะที่ต้องการใช้ Odoo ERP โดยที่ไม่ต้องลงทุนในเรื่องของทีมดูแลระบบเองนะคะ หรือว่าจะเป็นนักพัฒนานะคะที่ต้องการพื้นที่ในการทดสอบหรือ host ระบบลูกค้า หรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการระบบบริหารแบบครบวงจรในราคาย่อมเยาค่ะ และประโยชน์ของการใช้บริการ Odoo Hosting นะคะ นอกจากจะเป็นระบบที่เราเนี่ยพร้อมใช้งานได้ทันทีและไม่ต้องติดตั้งเองเลย ก็ยังทำให้ระบบเนี่ยเสถียรปลอดภัย และยังมีการสำรองข้อมูลอัตโนมัติด้วยค่ะ แถมยังสามารถปรับเพิ่ม ซี พี ยู แรม หรือว่า Storage ได้ตามต้องการ และยังมีทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูแลระบบให้ตลอดเวลา ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและเวลาในการดูแลเซิร์ฟเวอร์ได้เยอะเลยค่ะ หลายคนนะคะที่เคยได้ยินชื่อ Odoo เนี่ยอาจจะรู้ว่าเป็นระบบ อี อาร์ พี ระบบหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการจัดการงานภายในองค์กรได้แทบทุกด้านเลย แต่หลายๆคนนะคะก็อาจจะเจอคำถามตอนที่เริ่มใช้ว่า เราควรจะเริ่มจากตรงไหนดี เราต้องตั้งค่ายังไงให้ตรงกับกระบวนการทำงานของบริษัทเรามากที่สุดนะคะ ตรงนี้แหละบริการ Odoo Consultancy เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยได้ค่ะ เพราะว่า Odoo Consultancy นะคะ คือบริการที่ให้คำปรึกษาและวางแผนการใช้งานระบบ Odoo ERP อย่างมืออาชีพค่ะ โดยทางที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็จะช่วยวิเคราะห์กระบวนการทำงานขององค์กรเรานะคะ เพื่อออกแบบแนวทางการใช้ Odoo ให้เหมาะสมกับลักษณะธุรกิจของเรานะคะ เพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยใช้ Odoo ได้อย่างตอบโจทย์ แล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนไปมากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วทำไมหลาย ๆ องค์กรต้องใช้ Odoo Consultancy นะคะหนึ่งเลยเนี่ยเมื่อเราใช้ Odoo เนี่ยระบบเขามีฟีเจอร์ค่อนข้างมาก อาจจะไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหรือโครงสร้างข้อมูลเนี่ยอาจจะตั้งได้ไม่ตรงกับกระบวนการทำงานจริง หรือว่าอาจจะใช้งานได้แค่บางส่วน ไม่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างฝ่ายได้อย่างครบถ้วนนะคะ หรือว่าทีมงานภายในของเราเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีความเชี่ยวชาญเพียงพอในการปรับแต่งระบบให้ตรงโจทย์ได้ ตรงนี้บริการ Odoo Consultancy เขาจะช่วยวิเคราะห์ช่องว่างเหล่านี้ แล้วก็ออกแบบการใช้งานที่เหมาะสมกับธุรกิจแต่ละประเภทให้โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งประโยชน์ของ Odoo Consultancy นะคะ ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงในการติดตั้งระบบผิดทิศทางนะคะ วางแผนการทำงานตั้งแต่ต้นทำให้ลดการเสียเวลาและลดการสิ้นเปลืองงบประมาณในภายหลังค่ะ สอง ก็คือสามารถปรับระบบให้เหมาะสมกับกระบวนการทำงานจริงขององค์กรได้ ไม่มีการใช้ฟีเจอร์เกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็ได้ฟังก์ชันที่ตรงจุดด้วย แล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดให้อย่างสอดคล้องกันทั้งองค์กรนะคะ แถมยังได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจทางด้านเทคนิคและธุรกิจ ทำให้การตัดสินใจนำระบบไปใช้จริงเนี่ยเป็นไปอย่างมีความมั่นใจนะคะ และก็สามารถวางแผนการเติบโตระยะยาวของระบบ อี อาร์ พี รองรับการขยายตัวของธุรกิจในอนาคตได้ด้วยค่ะ